โอกาสนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และความห่วงใยก็จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างดีไม่ให้กลับไปเสพซ้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาที่การเยี่ยมทหารใหม่แบบ New Normal กันบ้างกองพันทหารช่าง สองร้อยสอง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดกิจกรรมเยี่ยมญาติทหารใหม่แบบ New Normal ภายหลังเข้าประจำการ หนึ่ง สัปดาห์ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่กองพันทหารช่างที่ สองร้อยสอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา พันเอกสามภพประมาณพลผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สองร้อยสอง ได้จัดกิจกรรมพบญาติทหารใหม่สัปดาห์แรกหลังจากเข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดหนึ่งทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาครบกำหนด หนึ่ง สัปดาห์ ภายใต้การฝึกรูปแบบใหม่ New Normal ค่ะ ใช้เวลาการฝึก หก สัปดาห์ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะโดยวันนี้ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ญาติทหารใหม่พบปะกับบุตรหลานที่เข้ารับราชการทหารกองประจำการได้จัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายคัดกรองญาติทหารใหม่ทุกคนก่อนที่จะพบกับทหารใหม่เพื่อพบปะพูดคุยทักทายกันอย่างใกล้ชิดค่ะบรรยากาศการพบปะกันถึงแม้จะห่างกันเพียงหนึ่งสัปดาห์ภายหลังจากญาติได้พบหน้ากับทหารใหม่นะคะต่างฝ่ายก็ต่างดีใจทหารใหม่บางนายนั้นก้มกราบเท้าคุณแม่แล้วก็โผกอดกันบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างน่าประทับใจค่ะนอกจากนั้นทางกองพันก็เปิดโอกาสให้ญาติและทหารใหม่ได้พบปะพูดคุยอย่างเป็นกันเองนะคะนำเสื่อมานั่งล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันอย่างอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านเลยเพื่อคลายความกังวลและความคิดถึงให้กับผู้ปกครองตลอดจนครอบครัวทหารใหม่ค่ะนอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมภาคบันเทิงเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับญาติทหารใหม่ควบคู่กับการเปิดโอกาสให้ทหารพี่ๆทหารกองประจำการเก่าได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับผู้ปกครองที่มาส่งเยี่ยมบุตรหลานได้รับทราบแล้วก็เปิดโอกาสให้ทหารใหม่ร่วมสนุกกับการแสดงดนตรีผ่อนคลายกันอีกด้วยค่ะ
วันแรกๆที่ผมมา ก็เด็กก็โตมาตกเพราะว่า ผู้ปกครองหรือว่าคนที่เรารักทุกคน มาให้กำลังใจเราแล้ว ขนาดผมไม่เคยคิดว่าผมจะวิ่งได้